สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ ผลการจัดอันดับ 10 อันดับคนที่รวยที่สุดในโลกปี 2021 ซึ่งเป็นผลการจัดอันดับจากนิตยสารฟอร์บจะมีใครบ้าง เชิญชมได้เลยค่ะ อันดับ 10 มูเกส อัมบานี นักธุรกิจชาวอินเดีย เป็นประธาน ผู้อำนวยการจัดการ และผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท รีเลียน อินดัสทรี มีทรัพย์สินรวมประมาณ 8.4 หมื่นล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2.52 ล้านล้านบาท อันดับ 9 เซอร์เกย์ บริน นักวิทยาการคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ และเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Google มีทรัพย์สินรวมประมาณ 8.9 หมื่นล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2.67 ล้านล้านบาท อันดับ 8 แลรี่ เพจ นักวิทยาการคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ และเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Google มีทรัพย์สินรวมประมาณ 9.1 หมื่นล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2.73 ล้านล้านบาท อันดับ 7 แลรี่ เอลลิสัน นักธุรกิจ นักลงทุนชาวอเมริกัน เป็นผู้จัดตั้ง ประธานบริหาร และหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีของ Oracle Corporation มีทรัพย์สินรวมประมาณ 9.3 หมื่นล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2.79 ล้านล้านบาท อันดับ 6 วอร์เรน บัฟเฟตต์ นักธุรกิจและนักลงทุนชาวอเมริกัน เป็น CEO ของบริษัทเบิร์กเชียร์ฮาทาเวย์ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก มีทรัพย์สินรวมประมาณ 9.6 หมื่นล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2.88 ล้านล้านบาท อันดับ 5 มาร์ค เอลเลียต ซักเคอร์เบิร์ก หรือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก นักธุรกิจชาวอเมริกัน เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Facebook มีทรัพย์สินรวมประมาณ 9.7 หมื่นล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2.91 ล้านล้านบาท อันดับ 4 วิลเลียม เฮนรี่ เกตที่ 3 หรือที่เรารู้จักในชื่อบิล เกต เป็นนักธุรกิจชาวอเมริกัน และเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft Corporation ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาทางด้านเทคโนโลยีของ Microsoft และเป็นประธานร่วมของมูลนิธิบิลและเมลินดาเกต มีทรัพย์สินรวมประมาณ 1.24 แสนล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 3.72 ล้านล้านบาท อันดับ 3 เบอร์นาร์ด อาร์โนล นักธุรกิจชาวฝรั่งเศส ดำรงตำแหน่งประธานและประธานบริหารของ LVMH บริษัทข้ามชาติผู้ผลิตสินค้าแฟชั่น และสินค้าฟุ่มเฟือยหลากหลายแบรนด์ชั้นนำระดับโลก มีทรัพย์สินรวมประมาณ 1.5 แสนล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 4.5 ล้านล้านบาท อันดับ 2 อีลอน มัสก์ นักธุรกิจและนักลงทุนชาวอเมริกันแอฟริกาใต้ เป็นวิศวกรและนักประดิษฐ์ เป็นผู้ก่อตั้งและผู้บริหารของบริษัท SpaceX เป็นผู้บริหารและสถาปนิกผลิตภัณฑ์ของ Tesla Motor และเป็นผู้บริหารของบริษัทอื่นๆอีกมากมาย มีทรัพย์สินรวมประมาณ 1.51 แสนล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 4.53 ล้านล้านบาท อันดับ 1 เจฟ เบโซ นักธุรกิจ เจ้าของสื่อ และนักลงทุนชาวอเมริกัน เป็นที่รู้จักจากการเป็นผู้ก่อตั้ง CEO และประธานของบริษัทค้าปลีกออนไลน์ Amazon มีทรัพย์สินรวมประมาณ 1.77 แสนล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 5.31 ล้านล้านบาท หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ